ไง แล้วข้อสังเกตกับคำพูดของผบตรก็มีมาฝากกันด้วยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปพักกันค่ะดูเรื่องดีๆตรงนี้กันหน่อยค่ะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ หรือว่าททท.ร่วมกับ ICONSIAM แลนด์มาร์คระดับโลกริมแม่น้ำเจ้าพระยา ร่วมด้วยกรุงเทพมหานครสภาหอการค้าไทย สมาคมเรือไทย และสมาคมการค้าธุรกิจในแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ร่วมกันสืบสานประเพณีในเทศกาลลอยกระทง ICONSIAM A Magical Loy Krathong Upon The Chao Phraya River มหัศจรรย์เทศกาลลอยกระทงบนแม่น้ำเจ้าพระยา ในวันศุกร์ที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ได้จัดพื้นที่ให้ประชาชนนะคะมาร่วมการสักการะ กระแสน้ำแห่งความรุ่งเรืองและสืบสานประเพณีลอยกระทงที่สวยงามค่ะ ณ ริเวอร์พาร์ค ICONSIAM พร้อมกับขานรับมาตรการรัฐเข้มข้นตามแนวปฏิบัติ COVID Free Setting นั่นเอง เพื่อที่จะป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะคะ พร้อมกับยกระดับด้านสุขอนามัย Amazing Thailand Safety and Health Administration หรือว่า เอส เอช เอ เพื่อสร้างความมั่นใจให้แก่ผู้ใช้บริการนอกเหนือจากนี้นะคะ เพื่อที่จะเผยแพร่ความงดงามของแม่น้ำเจ้าพระยา ให้เป็นที่ประจักษ์สู่สายตาชาวโลก ICONSIAM ตระหนักถึงความสำคัญของการรักษาสิ่งแวดล้อม เขาก็เลยเลือกสรรกระทงใบตอง กระทงกาบกล้วย แล้วก็กระทงที่ผลิตจากวัสดุธรรมชาติมาให้ทุกคนเลย ได้ร่วมกันสืบสานประเพณีและดำรงรักแม่น้ำเจ้าพระยาอย่างยั่งยืนต่อไป พร้อมกับเชิญสัมผัสวัฒนธรรมอันงดงามของประเพณีลอยกระทง ใน ห้า พื้นที่เอกลักษณ์ที่ตกแต่งอย่างตระการตาด้วยค่ะสำหรับเมืองสุขสยามชั้นจีนะคะ ร่วมสืบสานประเพณีลอยกระทงในงานวันเพ็ญเย็นใจเที่ยวไทย สี่ ภาค สิบเจ็ดถึงยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้นะคะ ภายใต้รูปแบบบรรยากาศงานวัดค่ะ รวมถึงตลาดน้ำสี่ภาคด้วย รวมของดีของเด่นประจำท้องถิ่น สินค้าไทยย้อนยุค แล้วก็อิ่มอร่อยกับอาหารไทยจากชุมชนต่างๆค่ะ ICONSIAM นะคะยังคงตระหนักด้านความปลอดภัยได้กำหนดแนวทางการปฏิบัติ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ตามแนวทางจากกรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข ด้วยการกำหนดจุดเข้าออกค่ะ คือเขาจะมีการลงทะเบียนก่อนเข้าแล้วก็ออกจากงาน ผ่านการสแกน คิว อาร์ Code ไทยชนะนะคะ มีจุดคัดกรองอุณหภูมิและตรวจสอบความเสี่ยงก่อนเข้างาน รวมถึงควบคุมจำนวนคนเข้าภายในพื้นที่ให้เป็นไปตามที่รัฐบาลกำหนดการกระจายจุดลอยกระทง แล้วก็ควบคุมไม่ให้แออัดเลย ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์และผู้ร่วมงานต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาด้วยค่ะ และเพื่อให้การเฉลิมฉลองเทศกาลสำคัญและสืบสานประเพณีไทยครั้งนี้ เป็นไปอย่างราบรื่นปลอดภัยและมีความสุขนะคะ ขอเชิญทุกท่านร่วมสืบสานและอนุรักษ์ประเพณีไทย แต่งกายด้วยชุดไทยได้เลยค่ะชุดไทยนะคะใส่มาร่วมงาน สามารถเดินทางได้สะดวกแล้วก็รวดเร็วด้วยการสัญจรที่ครอบคลุม และเชื่อมต่อทุกเส้นทางคมนาคมนะคะ ทั้งรถรางแล้วก็เรือ ซึ่งจะอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนเดินทางมาร่วมงานแบบง่ายดายเลย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่เบอร์นี้เลยค่ะคุณผู้ชม หนึ่ หนึ่งสามสามแปด หรือไม่ก็เว็บไซต์นะคะ ICONSIAM ดอท คอม ค่ะ
ใครที่สนใจนะครับเรื่องของการลอยกระทงครับ
ค่ะ
พักครู่หนึ่งท่านผู้ชมช่วงหน้าครับเรื่องของเสี่ยโจ้มากันเต็มๆเอ๊ะการแถลงข่าวดูเหมือนว่าจะเป็นยังไงบ้างมีอะไรที่น่าสนใจสุดท้ายแล้วก็ต้องกลับไปที่ภาคเก้าเหมือนเดิมเกิดอะไรขึ้นช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาครับ
ค่ะ
ชายแฮร์เซรั่มนวัตกรรมเพื่อฟื้นบำรุงเส้นผมอุดมไปด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ เซรั่มซึมลึกถึงหนังศีรษะและรากผม ชายแฮร์เซรั่มครบจบทุกปัญหาผมและหนังศีรษะ ซื้อ หนึ่ง ขวดแถม หนึ่ง ขวดจากปกติราคาขวดละ สองพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท พิเศษเหลือเพียง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมจัดส่งฟรีทั่วประเทศสั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม สอง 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 สอง